ว่ากันว่า ลิเวียธานมิใช่อสูรธรรมดา มันคืออสรพิษโบราณ ผู้มีร่างกายยาวพอจะพันโลกได้ทั้งใบ หนึ่งในเจ็ดบาปที่มันครอบครองคือ ความริษยา บาปที่จ้องมองทุกสิ่ง บาปที่ไม่เคยพอ และบาปที่พร้อมกลืนกิน แม้สิ่งที่ไม่ใช่ของตน ทุกครั้งที่มันขยับ โลกจะสั่น ทุกครั้งที่มันลืมตา ทะเลจะคำราม และเมื่อใดที่ลิเวียธานตื่นเต็มตา วันสิ้นโลกจะไม่ใช่คำพยากรณ์ จะเป็นในแบบตำนานหรือเปล่านะ ร้านกาแฟเหรอ คงไม่เสียหายอะไรหรอก ว่าแต่เจ้าหมอนั่นเป็นไงบ้างล่ะเนี่ย คิดไปก็แค่นั้น ขอชาที่หนึ่งครับ
แหม ก็นึกว่าใคร นายนี่เอง อากิต
ลิเวีย นายมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย